มวยเด็ด789
สวัสดีครับน้องชาย สวัสดีครับฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผม
ฝากถือหน่อยครับผม โอ้ต้องบอกว่าหลังๆนี่เสียงระฆังยกสุดท้ายนี่ไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
นะทำไมครับมันร้อนแรงยังไงน้องชนะน็อกเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
ไม่รู้ครับ จังหวะอยู่ที่จังหวะเลยครับ
จังหวะของเกม เราดูยังไงว่าคู่ต่อสู้ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องใส่เข้าไปจังหวะชุดนั้นให้มันจบเกมอะไรเงี้ยเราดูออกใช่ไหม
มันมีนาทีทองครับ
เรามองเห็นรู้เลยเฮ้ยเอาแล้วคู่ต่อสู้สะดุ้งแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ต้องปิดเกมจังหวะนี้แหละอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็เลย ทำให้เราน็อกมาหลายๆไฟ
ครับ
แล้วแบบนี้สมมุติว่าถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่เหนียวๆต้องยืนระยะ5ยกจะมีปัญหาไหมน้องเรื่องระบบหายใจ
ไม่น่ามีครับ
กี่ไฟแล้วครับที่ชนะน็อกมาเนี่ย
ผมจำไม่ได้แต่เยอะ
จำไม่ได้10เกือบ20แล้วมั้ง
ประมาณ
10แล้วก็ได้เข้าชิงด้วยมวยรอบ
ครับ
ชิงกับใคร
นนทชัยครับ
นนทชัยจิตเมืองนนท์โอ้โหหน้าเสือแข็งโป๊กกลัวไหมหน้าเสือ
ไม่กลัว
ชิงที่ช่อง3นะจิตเมืองนนท์เบอร์1นะ
ครับ
ไม่กลัว คิดว่าเกมจะออกมารูปแบบไหนนนทชัยก็เป็นมวยเข่าแข็งแรงนะ
ก็น่าจะสนุกครับ
เข้าทางสิมวยเข่าเดินเข้าหา
ครับ ครับ
ชอบแบบไหนชอบมวยฝีมือหรือมวยเข่า
ก็ผมชอบต่อยกับมวยเข่านะ
ชอบต่อยกับมวยเข่า
ครับมันต่อยง่ายเลย
เดิน เขาเดินมาเข้าทางเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาวุธถนัดของเราคืออะไรน้องพี่เห็นครบเครื่องหลากหลายแล้วเกินเวลาชก
มันหลักๆเลยตั้งแต่ต้นๆเลยตั้งแต่แรกๆเลยผมมีแข้งซ้ายแข้งเดียวครับแต่มาอยู่PK ก็เขาเสริมให้ทุกอย่างเลยครับ
อย่างเลยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
20โอ้โหกำลังพีคเลย เป็นคนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรา
ครับ
เป้าหมายวางไว้ไงบ้างครับมวยรอบนี้
ก็ ต้องได้อะแชมป์ครับต้องได้ครับ
ต้องได้ใช่ไหมครับ เงินรางวัลเยอะไหม
ใช่ครับเพราะว่า
โปรแกรมขึ้นไว้วันที่เท่าไหร่ครับน้อง
8 มกราครับ
8 มกราโอ้วันเกิดลูกพี่เอ้ยไม่ใช่เป็นนัดปฐมฤกษ์ลูกพี่เลยเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองเป็นโปรโมเตอร์นัดแรก
ใช่ครับครับ ครับ
โอ้โหแบบนี้ความมุ่งมั่นตั้งใจน่าจะดีกว่าเดิม
ครับ
เมื่อกี้นี่สัมภาษณ์นักมวยPK ชกวันที่8กันหลายคนเลยช่อง 3 3คน
3 คนเลย
รวมถึงเราด้วย
ครับ
เป็นไงความพร้อมความมั่นใจตอนนี้
ก็มั่นใจครับผม ตั้งใจมากครับแชมป์เส้นนี้
คิดว่าจะปิดเกมแบบไม่ครบยกได้ไหมกับนนทชัยเพราะที่ผ่านมาคู่ต่อสู้เราแต่ละคนเราก็โอ้โห อดน็อกเล่นน็อกมาเกือบหมดอ่ะ
ไม่รู้ผมต้องรอดูบนเวทีดีกว่าก็
จุดเด่นของนนทชัยคืออะไรในความรู้สึกเรา
เข่าครับ
เข่า
ครับ
เดินหน้าจับในเดียว
ใช่ครับ
เราคิดว่าเรามีอะไรที่เหนือกว่าเขาจุดเด่นไม่ใช่เหนือกว่าเอาจุดเด่นของเรา
ผมว่าผมไวกว่า
ไวกว่าความรวดเร็วความหลากหลายด้วยไหม
ใช่ครับ ครับ
นะนาทีทอง
ใช่ครับ
ในใจเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วแหละว่าเอ้ย จะครบยกไม่ครบยกนัดชิงเนี่ยมีไหม หรือยังไม่เคยคิดชกแต่ละไฟเคยคิดไหมว่าจะต้องน็อกคู่ชกให้ได้
ผม ไม่เคยคิดเลยครับ
ไม่เคยคิดเลยแต่ก็น็อกแทบทุกครั้งเลยหลังๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับน้อง
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เคยคิดเลยว่าจะน็อกครับมันก็
ไม่รู้ อ๋อเราก็ซ้อมเต็มที่เตรียมเต็มที่ชกตามเกมตามแผน
ใช่ครับ ครับ
มีจังหวะมีโอกาสก็ปิดเกมไป
ครับ
วันที่8 มกราคมนี้นัดชิงแล้ว
ครับ
ก็ต้องคาดหวังกันเนอะเข้าชิงยังไงก็ต้องหวังแชมป์อยู่แล้ว
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยชื่นชมเรามากเพราะว่าหลังๆนี่ฟอร์มดุฟอร์มโหดน็อกรวดเลยอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยเนาะ
ก็ฝากพี่น้องแฟน ชาวแฟนคลับPK แสนชัยแล้วก็สจโต้งนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยครับผมวันที่8 มกรานี้ครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมก็รอติดตามครับนี่คือราชาน็อกเอาท์คนใหม่ครับ ฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนกับมวยรอบนัดชิงวันที่8 มกราคมนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นนัดสำคัญด้วยนะลูกพี่ตัวเองจัดนัดปฐมฤกษ์นะครับเสี่ยเกมเป็นโปรโมเตอร์ครั้งแรกเลย
ครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่าทางด้านของฉัตรเพชรเนี่ยก็เตรียมที่จะเอาแชมป์นะครับเพื่อเป็นของขวัญโปรโมเตอร์นัดแรกของเสี่ยเกมด้วยก็ยังไงขอให้น้องโชคดีแล้วกันครับผมขอบคุณครับ